หนูจะจำหนูได้แต่ว่าหนูมาทำไมร้อยยามเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะเอา้เอา,อา,อาแล้วจะให้เขาเห็นทำไมอ่ะยีนเข้าไปเลยถ้าเขาไม่เห็นมันไม่ได้ลูกเอ็งเอ็งกลับไปรอจะไปเดี๋ยวพอ่อมาเห็นมันจะน่าเกลียดแล้วพ่อไม่ย,ไมไมไมยสงสงาอมนะ เข้มเออเข้ามาเคุณนะคะคุณนเออโอเคโอเคเออแค่นี้ก like ็พอได้หน oh, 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 ่อย yeah. ้าาพี like ่บอกที่พี่สอนที่โรงงานสอนไงเราต้องจำเอาไว้มันเป็นวิชาเอกตัวเราจ้าเอ็งเฮ้ยียยยยตยยยยยยยงยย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 ย่ยเข้ายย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 ย่ายางยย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  ดูทีข้าบอกว่าโอ้ยโอ้ยตัวใไม่จริงรู้ว่าไม่เข้าก่นทำไมอะก็ไม่วดแล้วนี่ไงโว้ยมามาที่นี่มาจันะเร็นหนี้จ้ะพี่ยายาฟังได้้ะยาเป็นสาวเป็นนางตอนนี้นะยาก็โกงสาวรู้ม้ รูปร่างสวยด้วยเราถ้าหากว่ายาเข้ามาอยู่กับพี่แบบนี้เนะ่ยในเขารู้เขาเห็นเข้ามันจะไม่ดีกะไอ้ทำไมละพี่คนเยอะเยะ่ยเขาอยากเห็นถ้าหาว่าพ่อพี่เ็เข้ามาันเห็นพี่มือหัวแตกแน่ยอย่างนะก็ไม่อยากมาทุกวันยังเเข้าเรื่องเลยนะพี่ยานะพี่ก็รู้ว่าทุกวันยี้ยามายามาเพราะอะไรถ้าพี่ยารักยานะยาไม่มาบ่อยขนาดนี้หรอก ขอโทษนะพี่ไม่สามารถรับรักยาได้ทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นพระเอกหน่อยอ่ะไม่รักยาเลยหรอไม่ใช่อย่างนั้นยาก็รู้ว่าไอ้เท่าเนี่ยมันไม่ให้พี่คบหาสมาคมกับใครใช่พระเอกไม่เอาเอาพระโจ๊กเลยจ้ะไม่เอาจ้ะแล้ไม่ใส่ตังอะไรนะจ๊ะไม่ใส่ตังจริงหรือเปล่า ไม่ใส่ตำเลยจ้ะโอ้โหไม่คนหัวสูงไม่รู้จะรัี่ตลกเวอรควายนะเ่นดแสดงว่าเด็กที่วัาสมัยนี้มีร้กดูทีวีก็เลยเชียร์กิ๊กเอเจาเไม่รักเาจริงหรอไม่ใครสนใจกูเลยพี่กิกเชียร์กูให้ครับนี่ตายแล้วยางไ่ายด้วยังไม่มีใครฟังกิอีต้เียวาหเลยะเอาให้ตายไปางนลงเชียวไอ้เหียเลยก็ปวดเหียแล้กะอ ดูมึงอยู่ใฟังกูปาไม่มี่อะไรไม่มีบทไม่มีใครต่อรองต่อเทียงเลยพูดตอบก็เลยพี่เลยพี่ฉันเิทอนแท้พี่เลิเจิบและหุนลตอนนี้ดูดูเฮ้ยไม่รูจะพูดอะไรเรียกกูแล้ไงกูไล่ไปสิย้ยาไม่กลับไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมนะเอาไวจะสอน เรา prayed, ไม่ได้จะร้องไห้ใส่คนอื่นนีกนะรู้ไหมเสียรู้ไหมรู้ไหมผ่านอกโยมโดนว่าขาดคู่คนโง่จริงจังจริงจังจริงจังนะเฮ้ยพ่อพ่อนี่อะไรพ่อ จะไม่ไปโดนหรอกนะโดนสู้หรอกไปนี่ก็สู้ข้าอัยยะเรียกคนนั้นเลยอะไรอยู่พี่ขายอยู่พากูล้มด้วยกูไม่สู้มาแล้วสู้เดี๋ยว

แกไอ้ยาไอนไงไอหยาเขามีแต่ต้นลตกไอ้ยาบอกดีให้ต้นแตกเลยมีผลัดดินไอหยาไอให้เป็นแนวแต่เป็นแนวเออโอ้โหอุ้ยไ้นะไไม่ไปไม่ไปไไ่ไมช่วด้วยค่ะ่วยัวเนียค่ะมดีรี่าูตีก่อนเดี๋ยวหัวหายให้มันจนแน่เดี๋ยวมึงเชื่อดิถ้างอยู่ตรงนี้ ลุงแตะกายไ,ไม่ยอมใช่ไหมยอมไม่ยอมยอถ้าไม่รักแล้วจะทำเลหุ่นกระพรมพี่นำใจถ้าดีก็มาจะลากขาไว้จะจา

I'm <laughs> back out! I'm back! I'm back out! I'm back! ท่าเมื่อกี้เห็นนายเนาะโอ้ยไอ้หมายมึงมึงไม่ขัดขืนมาแล้วเสือกไปน้องโอ๊ยโอ๊ยมึงก็นด้ความุืนเลยเนี่ยมึงไม่ดูเลยไอ้แป้งเวนหลานมึงเนี่ยไอ้เวนแล้วทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยอะโอเคแล้วแรงสะดุดเข้าไปเลยทำไมทำไมทำไมอะทำไมไม่เล่นพี่เลยหรือคูเลยอะมันนั่ามันพวกมาวันชาอะไรตายเยอะที่เาเ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลยไม่ฮะพอได้แล้วพอได้แล้วพอก็พอเหนื่อยนี่พี่อยากเล่นกับเจ้าแล้วมีอะไรว่ามาเราก็รีบไปอยางนีกได้อะไรก็รู้อยู่มาทำไมเนี่ยกับพี่ปฏิเสธขนาดนี้อ๋อยังเงี้ยยอมและยอมและสงสารพี่สงสารเอางี้เราเป็นพี่น้องกันก็ได้เห็นไ่มพี่น้องแต่ว่าเนี่ยก่อนก่อนย่าจะกลับบ้านเนี่ยขอทีดิเฮ้ยไม่ได้หรอกพี่อยู่กันหลายคนพี่จะมีสี่ห้าทีแหละ อะไรหมายถึงอะไรลุงนายหมายถึงอะไรเนี่ยมถึงมือหมาเกาะบอลกาะกันนี่ใช่ไหมล่ะถูกต้องเลยเนี่ยเออคิดั้งแ่ที่เดี๋ยวนี้เนี่ยของพ่อที่ดีทุกคนพี่ตุ่มเป็นคนจังไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กอดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวย้ากลับบ้านอ่าก็พี่กอดแล้วยะไปเลยนะีกเดเลยวจะรีบวิ่งกลับบ้านเลยจะรีบเข้ามาเห็นนะเร็วนะมาๆได้ได้พี่พี่มันก่อนนั่นแหละเลยไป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  ยังไงอ่ะอืมไม่ทิ้งหายอะไรอ่ะมึงไม่เอกมึงไม่ชอบมึงไม่กอดโอ้ยขาขอกอดมึงกม่กอดที่เต็มที่แล้วก็ก็จะได้กรี๊ดกลับยังไงไม่ได้ทิ้ายเลยมื่อกมือกอดคอตีนเหยียบเก่งไายหรือมึงเก่งจริงแล้ไงไม่ชอบอะไรอไปจีไม่กอดแล้วบอลธรรมดาฮะกบอลธรรมดาบอลธรรมดาหมอยังไงล่ะโอ้ยทำไงอ่ะก็องเลยดูเมื่อกี้ยังไม่ธรรมดาเหรอดูดูเออเนี่ยกอดนีเนี่ย ไอเหี้ยเด็กหนูกอดใครกอนีห้ดูแหละดูกอดมึงอะเหมือนส่งหอบมาครึ้นเดียวไอเหี้ยเหมือนพันมายังไม่เสร็จดีอ่ะไม่ครับเปิดหน้าให้ญาติดูโอ้โหจับลายดูว่ายิว่าว้าวใหญ่หน้าเลยกอดธรรมดาพอไปเราไปแนบพิษกรดิกขนาดนั้นเออเอาเรื่องอย่าเด็กอยู่ ไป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 ดีไปเออมึงไม่ต้องดีมีแฟนมีอะไรอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอีสี่โอ้โหไม่ดีมีอะไรอย่างเงี้ยเดือดตแล้วตาเดือดเดือดตัวตุ๊กีดบ๊ายบายตุ๊กเดร้านีีสวัสดีไปไปไปตุ๊กเ